สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่แยะชีวีนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเย้จะมาพูดถึงเรื่องของของถูกและดีมีอยู่บนโลกนี้จริงนะคะแรนเขามีชื่อว่า B Secret f o r n d a t i o n B Cream นะคะต้องบอกเลยว่ายอดขาย คือสินค้ายังไม่ออกแต่ยอดจอง2มือชิ้นแล้วนะคะท,ทั่วประเทศตอนนี้เขาขายดีเพราะอะไรย,ยก็สงสัยนะแล้วทีนี้บางเอญว่าแย่ได้รู้จักกับพี่จิบที่เป็นเจ้าของแบรนด์นี้นะคะเขาก็เลยส่งมาให้ย่ใช้แล้วก็บอกว่าเออถ้าเกิดว่ามันโอเคมันดีแย่ก็รีวิวให้พี่ด้วยถ้ามันไม่โอเคแย่ไม่ชอบก็ไม่ต้องนะคะแย่ก็เลยตัดสินใจว่าลองใช้ดูลองใช้เสร็จปุ๊บติดใจเพราะว่ามีความดีงามบนโลกใบนี้คือแกะออกมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้พรีมที่เรียกว่าทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะเขามี น้ำพึ่งป่าน้ำพึ่งป่าคือน้ำพึ่งที่มาจากป่าไม่ใช่นะคนะคือจะบอกว่าเขาไม่ใช่น้ำพึ่งเลี้ยงเพราะว่าถ้าเกิดพึ่งเลี้ยงเนี่ยตัวพึ่งเองเนี่ยจะถูกเลี้ยงด้วยน้ำหวานหรือน้ำเชื่อมอะไรต่างๆนานาแต่ถ้าเป็นน้ำพึ่งป่าเนี่ยตัวพึ่งป่าเนี่ยก็จะดูดน้ำเชื่อมจากเกสรดอกไม้นานาชนิดทําให้น้ำพึ่งป่าเนี่ยมีคุณสมบัติที่ ดีและเหนือชั้นกว่าน้ำผึ้งเรียงเยอะเลยนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเลยที่ออกน้ำผึ้งป่ามาแบบนี้นะคะน้ำผึ้งเนี่ยเขามีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระแน่นอนแอนตี้ออกซิแดนต์ก็คือทำให้หน้าเราเด็กใช่ไหมอย่างที่สองคือน้ำผึ้งเนี่ยมีฤทธิ์ในการต่อต้านยับยั้งแบคทีเรียไวรัสเชื้อราต่างๆดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื่องรอยแดงเรื่องผดผื่นอะไรพวกนี้นะคะน้ำผึ้งเขามีสาร ที่ต่อต้านสิ่งเหล่านี้ได้ยับยั้งการเกิดสิวใหม่ดังนั้นใครที่เป็นรอยแดงจากสิวใครเป็นสิวพดผื่นเนี่ยต้องใช้น้ำพึ่งเลยทําให้ผิวเราเนี่ยนุ่มมากนุมน่มนุมน่มนุม่มนุ่มมันดึงมันเด้งถึงแม้ว่าวันไหนก็ตามที่เราใช้ชีวิตอย่างหนักมาก็ตามนะคะทาทีเดียวอยู่เลยนะซึ่งเดียก็ชอบเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คืออ่าจเดี๋ยวปีกกาก่อนเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาปริมาณที่เราต้องการใช้ในแต่ละวันเป็นกลิ่นที่แบบว่าเบาบางหอมหวานละมุนกำลังดีนะคะมีความนุ่นละมุนแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมทาที่คอด้วยนะคะปรึง่ง เราจะรู้สึกได้เลยว่าครีมซึมไวมากนะคะทำให้เราสามารถที่จะใช้โมเดอร์เรเตอร์ตัวอื่นๆที่เรามีอยู่ที่บ้านตามต่อได้ทันทีนะคะสำหรับเจ้า forest honey bee เนี่ยก็คือสามารถที่จะลงรองพื้นตามต่อได้เลยโดยที่ไม่มีการทะลอกกับรองพื้นนะจ๊ะ <c oughs> แล้วก็ถ้านั้นไม่พอค่ะคือเ้ามีส่วนผสมของอัลฟาอาบูตินที่รู้กันอยู่ว่าทําให้ผิวของเราขาวใสนั่นเองมีคนถามเยอะว่าอา้าวในเมื่อมันดีขนาดนี้มีสเตียรอยด์หรือเปล่าไว้ใจได้เลยค่ะไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์แน่นอนนะคะผิวแพงง ก็สามารถใช้ได้นะคะแย่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ผิวแพ้ง่ายมอเพราะว่าเคยโดนสเตียรอยเคยโดนบารอดมาก่อนก็เลยใช้ได้ผ่านการพิสูจน์จากผิวอันบอกบางแย่แล้วว่าใช้ได้จริงนะคะแล้วก็เห็นผลด้วยดีงามบนโลกใบนี้นะคะกล่องใหญ่ขนาดนี้รู้ไหมราคาเท่าไหร่2,000หรือเปล่าพันห้าพัน 500ราคาเพียง3า0้ยหบาทคุ้มมากจริงๆเท่ไม่พอนะคะเมื่อกี้พูดถึงว่ามีอ l ล h าอะบูตินใช่ปะ่ะมี H A HA, ด้วย H A HA ก็คือเป็นกรดผลไม้ชนิดหนึ่งซึ่งก็จะช่วยให้ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนแล้วก็เป็นธรรมชาตินั่นเองแล้วก็มีส่วนผสมของอะโลเวยาซึ่งเรารู้กันอยู่ว่าอะโลเวยาก็ช่วยปลอบประโลมผิวจากการโดนแดดโดนมลภาวะต่างๆ โอ้โหอลังการงานสร้างคือเปลว่าคือผิวแย้มมันไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่แต่ว่าเราเห็นรูปรีวิวคนใช้จริงแล้วคืออลังการงานสร้างจริงๆนะคะแล้วคนเหล่านี้ไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้ไปพึ่งเลเซอร์ไม่ได้ไปแบบว่าทำนู่นทำนี่อะไรเลยนะก็คือใช้เจ้าตัว BC c r e t น้ำพึ่งป่าขวดนี้กระปุกนี้แหละที่เขาก็รับพวกตัวแทนจำหน่ายอะไรพวกนี้อยู่นะก็ลองติดต่อกันได้รีไปจับตอวเป็นเจ้าของกันเลยค่ะหรือว่าใครอยากจะลองซื้อมาใช้เล่นๆนะคะติดต่อช่องทาง